โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ผม NEWWY คนเดิมอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาลงแรง 1-4 นะครับให้ทุกคนดูนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ที่แรง แพลตินัมนะครับ ก็ผมจะลงแรงเป็นแบบ 1-4 นะครับ โอเค ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นเก่งไหมนะ เพราะว่าผมไม่เคยเล่นแรงใหญ่เลยนะ ปกติแบบดันแต่ 4-4 นะครับนะ ก็ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ เพราะว่าอากาศมันก็เริ่มหนาวๆร้อนๆนะ ตอนเช้าก็แบบจะหนาว ส่วนแบบเที่ยงๆบ่ายๆก็จะแบบร้อนยิ่งเย็นยิ่งร้อนนะครับ แล้วก็ตอนคืนก็จะหนาวนะ ก็ไม่รู้ว่าบ้านคนดูเป็นยังไงนะว่าแบบว่าหนาวหรือร้อนหรือยังไงนะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะว่าแบบบ้านผมหนาวอะไรเงี้ยนะครับ ตอนเช้าหนาวมาก ตอนเย็นร้อนมากอะไรเงี้ย ก็คอมเมนต์มาได้นะครับนะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ แล้วก็ไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับ
Okay.
นะ โอเค ไปกันเลย โอเคครับ ก็เจอห้องละนะครับ ก็อยู่ที่แบบห้องรอนะ ผมคนที่แบบก็ค่อนข้างชอบสีฟ้าเนาะ ก็นี่คือมีทางขึ้นไปด้านบนด้วยเหรอ เฮ้ย สวยนะ เป็นแบบว่าแชมป์โลกนะครับ ถ้วยแชมป์โลกนะ โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็ได้แบบโดดลงมาแล้วนะครับ ก็จะลงเป็นแบบว่า แถวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แถวด้านล่างของเมืองพีคนะครับ แถวด้านล่างของเมืองพีค ไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่า เพราะว่าแบบเกมมันเด้งไงเมื่อกี้เนี่ย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ก็เห็นตัวอยู่ในมินิแมป1ตัวนะ อันนี้เป็น 1-4 นะครับ ผมก็ขอว่าผมเป็นคนที่เล่นแมปใหญ่ไม่ค่อยเป็นนะ ส่วนมากเล่นแต่ CC ไง มาได้ MP5 3 ขีดมา เฮ้ย ได้ยินเสียงคนนี่ไง ดาวหนึ่ง น้องเพิ่งเกิดมาเนี่ย เพิ่งโดดร่มมาตายละ เพื่อนก็ต้องไปชุบอีก <laughs> เพื่อนก็ต้องไปลำบากชุบอีก ก็ผมแบบว่าไม่ค่อยได้เล่นแรงใหญ่นะ ก็ถ้าเล่นแบบหรือแบบยังไงอะ เขาเรียกว่าอะไรแบบเล่นแบบไม่ค่อยตึงก็ขออภัยนะ ปกติเล่นแต่ 4-4 นะ โอ้โหไม่ได้เล่นแรงใหญ่นานก็ รู้สึกคิดถึง นะคิดถึงเลยล่ะเพราะว่าแบบ เล่น CC เบื่อแล้วไงแบบไม่มีอะไรทำก็แบบมาดันแรงใหญ่บ้าง ไม่เรียกว่าดันอะมาเรียกว่าแบบว่ามาเล่นเฉยๆอะ เพราะผมไม่ใช่สายดันแรงใหญ่นะครับ ผมแบบเป็นสายดัน CC ไงแต่ช่วงนี้ก็เลิกดันเกมแล้วนะครับที่ผม ทำคลิปไปนะ ก็ทุกคนอยากให้ผมดันแกนไหมก็คอมเมนต์มานะครับ ถ้าแบบว่า GM ปรับเรื่องของกองไฟอะไรเงี้ยผมอาจจะไป ดันนะ แต่ GM เขาจะปรับหรือเปล่าอันนั้นก็เรื่องของเกมอีกทีนะครับ แต่ซองชาร์จมาว่าคนดูคงต้องทิ้ง MP5 3 ขีดออกไปเพราะว่าซองชาร์จมันโกงกว่า ผมยังไม่เคยเล่นแมปใหญ่นะตั้งแต่อัปเดตมาเนี่ย ยังไม่เคยเล่นแรงค์แมปใหญ่เลย ก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอะไรมาใหม่บ้าง แล้วผมเอา skill มาผิดไปไงเอาลิงมานะครับไอปาระเบิดไกลนะครับ ซึ่งเอามาทำไมกันไม่รู้เพราะว่า ไม่ได้ปาระเบิดละแรงใหญ่ผมไม่ค่อยปาระเบิดไง ยังไม่เจอตัวเนี่ยวิ่งมานานมากเอามีคนชุบกันที่ผมผ่านมา ถึงเวลาเจ้าเครื่องดีดแล้วล่ะ ไม่ดาวได้ไง ดาวหนึ่ง เก็บของนะครับ เราต้อง ไอ้นั่นทำให้วงมันชุบเต็มนะครับคนอื่นจะได้ไม่ต้องมาชุบนะครับ นี่ไง300 IQ ไม่มีระเบิดเลยอะอยากเล่นแบบระเบิดอะเอา skill ลิงมา แต่ไม่มีระเบิดให้เลยอะ เราต้องแบบออกล่าหาคนแล้วล่ะ ของเราเริ่มฟูละตอนเนี้ย เราต้องเริ่มออกล่าได้แล้ว ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้แต้มบวกนะ ต้องมีคิวเยอะๆนะครับแต้มเราจะได้บวกเยอะๆ คือช่วงนี้อากาศมันหนาวนะครับก็ ขอให้คนดูดูแลตัวเองดีๆนะครับเพราะว่าแบบเดี๋ยวไม่สบายได้นะอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อย แล้วก็หนาวด้วยนะครับ ผมเดินมานานมากนะไม่เจอคนเลยอะคนไปไหนกันหมดล่ะ คนดูไม่มีคนเลย คือแบบ ฮะ หายไปไหนกันหมด ลองขับมอไซค์สิ ไม่ได้เอา skill มิชามา จะโดนยิงตายหรือเปล่าเนี่ย ขับรถชิวๆเหมือนว่าเป็นเด็กแว้นในเกมมาตอนเนี้ยแว้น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  เหมือนกับเป็นเด็กแว้นนะวะ เจอ airdrop เก็บ airdrop ดีกว่า คนเหลือ24คนแล้วว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ คนไปไหนกันหมดอ่ะ เราซื้อเป้าหมายแล้วกันเฮ้ยมีคนอยู่ด้านบนมาคนดู ทหาร exe กาแซมคือใครอ่ะ กาหรือจาแซม อ่านอังกฤษไม่ค่อยออกช่วงนี้ ตกภาษาอังกฤษ มันไม่มีอ่ะ บนหัวหรือเปล่าเนี่ยอยู่บนเอ้าเขาอยู่ตรงนี้ไง เอ้าทำอะไรนะหนุ่ม หนุ่มทำอะไรอะหนุ่ม หนุ่มหลุดเหรอหนุ่ม <laughs> ได้คิวฟรีเฉยเลย ซื้อเป้าหมายแล้วกัน นี่ FN No Love นี่ชื่อโคตรเสี่ยว เขาอยู่ตรงไหนข้างบนแน่เลย ดาวหนึ่ง ซ้ำไม่ได้คนดู เขาชุบกันแน่เลยอ่ะ เราต้องเข้าละ ตามวอ ไม่ดาว ดาวหนึ่ง ซ้ำออกเกมก่อน เมื่อกี้เห็นคนวิ่ง ล่วงหนึ่ง ไม่ดาว ตายหมด มีคนขับรถมาเป็นรถจิ๊บ เอ็งแน่ใจเหรอว่าเอ็งขับรถจิ๊บมา โดนลุมมาคนดู โอ้มีเส้นรถ โอ้โห ทำอะไรนะหนุ่ม รับไม่ได้เมื่อกี้ เอื้อ โอ้ กดไอวอลไม่ติด ไม่ได้คิวเดี๋ย บวกกันอย่างมัน บวก75 7คิว โอ้โห แรงใหญ่ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย ปกติไม่เคยเล่นแรงใหญ่เลยไง เล่นแต่44เพิ่งรู้ว่าแรงใหญ่สนุกเหมือนกันขนาดนี้ ยิงกันมันเลยอ่ะเมื่อกี้เนี้ย ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ NEWWY ด้วยนะครับ จะได้แบบเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ แล้วทุกคนนะครับ จุ๊บจุ๊บ